สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้วันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เราก็จะมาเขียนตามคำบอกกันนะคะ เขียนตามคำบอก 5 คำเหมือนเดิมเลยลูกอ่ะพร้อมไหมลูก คุณครูจะบอกคำที่ 1 แล้วนะคำที่ 1 ร้องไห้ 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 เสร็จไหมลูก ต่อไปคำที่ 2 ร่ำรวย ร่ำรวย คำที่ 3 นะคะ ภูมิใจ ภูมิใจ คำที่ 4 แบ่งปัน แบ่งปัน คำที่ 5 สงสาร สงสาร ได้ไหมลูก อ่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1. ร้องไห้ ร้องไห้ 2. ร่ำรวย ร่ำรวย 3. ภูมิใจ ภูมิใจ 4. แบ่งปัน แบ่งปัน 5. สงสาร สงสาร ต่อมาลูกมาเฉลยกันนะคะ พร้อมนะลูกนะอ้าวร้อง รอ อ งอ รอง รองไม้โท ร้อง หอ ไอ ไห ไหไม้โท ให้ ถูกไหมลูก ถ้าเขียนถูกสะกดถูกก็ตรวจให้ตัวเองได้เลยว่าถูกต้องนะคะคำที่สองลูกร่ำรวยอ้าวสะกดสิรออำรำรำไม้เอกร่ำรออัว ยอ รวย ร่ำรวย เสร็จไหมตรวจทานนะคะคำที่สามลูกภูมิใจนะคะถ้าเป็นคำอ่านก็จะสะกดว่าพออูมอภูมิใช่ไหมเวลาเราเขียนจะเขียนแบบนี้ลูก ภูมิ จอไอ ใจ ภูมิใจ แบบนี้นะคะถูกไหมลูกคำนี้ยากนะถ้าเกิดว่าคำนี้เราสะกดไม่ถูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปแก้คำผิดกันนะคะแต่ถ้าเขียนถูกเราก็ตรวจถูกนะต่อมาคำที่สี่แบ่งปัน แบ่งปัน บอแองอแบงแบงไม่เอกแบ่งปออะนอปันแบ่งปันนะคะถูกไหมลูกถ้าถูกตรวจ ถูกได้เลยคำที่5ลูกสงสาร สงสาร สอโอ งอสง สอ อา นอ สารแต่เวลา เรา เขียนนะคะเป็นมาตราแม่กลแต่เราใช้รอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ ถูกไหมลูกถ้าถูกก็ตรวจถูกนะคะแต่ถ้าคำไหนเราเขียนผิดนะเราก็มาแก้คำผิดด้านล่างเนาะนี่ล่างตรงนี้เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับเขียนตามคำบอกวันนี้เดี๋ยววันนี้ลูกเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่หนูเปิดหนังสือหลักภาษาลูกเปิดไปที่หน้า135หลักภาษาน่ารู้เดี๋ยวเรามาเรียนหลักภาษาน่ารู้กันก่อนนะคะวันนี้เราจะเรียน ตรงนี้ลูกดูนะภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น เดี๋ยวมาดูซิว่าภาษาไทยมาตรฐานแตกต่างจากภาษาถิ่นยังไงคุณครูทำไฮไลท์ไว้ให้ก่อนนี่ภาษาไทยมาตรฐาน กับตืดภาษาถิ่น เรามาอ่านหนังสือไปพร้อมกันนะลูกนะฝึกอ่านลูก พร้อมไหม3 4นิ้วชี้จิ้มจึ๊ก มาแล้วภาษาไทยมาตรฐาน หมายถึง ภาษาที่ยอมรับให้เป็นภาษาราชการ เป็นภาษาที่ใช้ในการพูด และการเขียนที่เป็นทางการ และเป็นภาษาของคนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยมีบรรทัดฐานของภาษาในด้านต่างๆ เช่น การสะกดคำ การเขียน การพูด เป็นต้น อันนี้คือภาษาไทยมาตรฐานนะลูกนะต่อมา ภาษาถิ่น หมายถึง ภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันตามท้องถิ่น เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ภาษาถิ่นก็คือภาษาไทยเรานี่แหละ แต่ว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะลูก เพราะฉะนั้นคำบางคำนะคะ เขาก็จะมีลักษณะการพูดที่แตกต่างกันออกไปนะ เรามาดูว่าใช้ยังไงลูก ภาษาไทยมาตรฐานเขาก็จะใช้เป็นภาษากลางในการที่จะสื่อสารกันนะคะ ส่วนภาษาถิ่นเนี่ยเราก็จะใช้สื่อสารกันเฉพาะในท้องถิ่น ถ้าหนูต้องการสื่อสารกับบุคคลต่างๆทั่วไปนะ แล้วเราไม่แน่ใจเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ภาคเหนือภาคใต้อะไร เราก็ใช้ภาษากลางในการสื่อสาร นะคะ หรือว่าถ้าเรารู้ว่าคนนี้เพื่อนเรา คุณแม่เรา คุณพ่อเรานะคะ เป็นคน ภาคเหนืออย่างเงี้ยเขาพูดภาษาเหนือได้ ภาษาท้องถิ่นของภาคเหนือได้ เราก็อาจจะพูดภาษาท้องถิ่นนะคะ กับญาติพี่น้องเรานะคะ หรือว่าบุคคลที่เขาใช้ภาษาท้องถิ่นนั้นๆได้นะ หรือว่าจะใช้ภาษาไทยมาตรฐานก็ได้เหมือนกันนะคะเปิดหน้าต่อไปลูก นี่หน้าต่อไปนะคะ นิ้วชี้ลูกจิ้ม จึ๊ก ภาษาถิ่น จะแบ่งตามสภาพภูมิศาสตร์หรือท้องที่ที่ผู้พูดภาษานั้นอาศัยอยู่ได้แก่ หนูมาดูทีละสีนะคะ สีตรงนี้นี่วงกลมสีเหลืองนี่คือภาคเหนือนะคะ สีเขียวตรงนี้คือภาค ตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะ สีม่วงล่ะลูก สีม่วงตรงนี้นะคะ คือนี่ลูก นี่ลูก สีม่วงนะ ภาคกลาง และสีส้มตรงนี้ลูก ภาคใต้ ตัวอย่างของภาคเหนือนะคะ สีเหลืองนะ มาพูดกันที่สีเหลืองนะลูก ตัวอย่างของภาคเหนือก็จะนิยมพูดกันในจังหวัดทางภาคเหนือ เช่นอะไรล่ะลูก เช่น เชียงราย ลำพูน เชียงใหม่ นะ อันนี้เขาก็จะนิยมพูดภาษาเหนือกันนะคะ ต่อมาสีเขียวลูก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ ก็จะนิยมพูดกันในแถบจังหวัดทางภาคอีสาน เช่น ขอนแก่น มหาสารคาม ยโสธร สกลนคร ใช่ไหม วันนี้นะเพื่อนๆในห้องบอกว่าเคยดูอะไรนะ มนต์รักหนองผักกะแยง เขาใช้ภาษาอีสานกันในเรื่อง นี่เพื่อนรู้จักกันเยอะเลยนะคะ เด็กๆทางบ้านรู้จักไหมลูก เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะคะ ต่อมาสีม่วงลูก สีม่วงนี่ก็คือภาษาถิ่นกลางนะ หรือว่าภาษาที่เราใช้พูดกันอยู่ตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะสื่อสารกันด้วยภาษากลางนะคะ ตัวอย่างจังหวัดที่เขาใช้ภาษากลางนะ ก็เช่น นนทบุรี ปทุมธานี ตรงนี้นะคะ ต่อมาสีส้มลูกสีส้มนะคะ สีส้มเนี่ยเป็นภาษาถิ่นของใต้ ก็จะนิยมพูดกันในจังหวัดทางภาคใต้เนาะ เช่นอะไรบ้างลูก สงขลา ตรัง นครศรีธรรมราช อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภาษาแต่ละภาคสิ นี่เขามีตัวอย่างการใช้คำภาษาถิ่นภาคต่างๆ นี่หนุ่มเป่าแคน แคนนี่เป็นเครื่องดนตรีของอะไรลูก ของภาคอีสานนะ ดูซิเขาพูดว่าไง เซินไปเที่ยวอีสานบ้านคอย คอยสิพาไปกินลาบก้อยแซ่บๆ นั่น เซินนะคืออะไรลูก เชิญไปเที่ยวอีสาน ใช่ไหม อีสานบ้านเรา นี่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินลาบก้อย อร่อยอร่อยนะ ภาคกลางเราใช้คำว่าอร่อย แต่ภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าแซ่บ แซ่บอีหลี นี่ นะคะ ต่อมา หนุ่มน้อยคนนี้เขาบอกว่า ขอเจิญมาแอ่วบ้านเฮาเจ้าเหนือ ของกินล่ำขนาด นี่อันนี้ภาคเหนือ ภาษาถิ่นภาคเหนือนะลูก เขาบอกว่าให้เชิญมาที่บ้านเรานะ มากินของกินชาวเหนือเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าอร่อยของภาคเหนือก็นี่เลย ร่ำ ล่ำ ลอลิงนะคะ ต่อมา หนุ่มน้อยคนนี้ ขอเชิญไปเที่ยวปักใต้บ้านฉาน ของกินร่อยจังวู้ นี่ อร่อยของภาคใต้เขาใช้คำว่ารอย นี่เห็นไหมลูก เป็นตัวอย่างภาษาถิ่น ทั้งๆที่เป็นคำว่าอร่อยเหมือนกันนี่แหละ แต่แต่ละท้องถิ่นเขาก็จะมีคำพูดหรือว่าการสะกดเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูแบบฝึกหัดสิลูกนะ นี่แบบฝึกหัด หนูเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีส้มลูกหน้า 131 131 แบบฝึกหัดที่ 8 จืดๆนี่ไฮไลท์ไว้แล้วแบบฝึกหัดที่ 8 เขาให้ทำอะไรลูก เขาให้เขียนคำภาษาถิ่นภาคต่างๆ จากความหมายที่กำหนดและฝึกออกเสียงคำตามสำเนียงภาษานั้นๆนะคะ เขาก็ให้อะไรเรามาลูก ให้แผนที่ประเทศไทยมาใช่ไหมคะ หนูก็จะต้องรู้ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยคือภาคอะไรก่อนนะ มาดูตรงนี้ลูก ตื้อๆๆตรงนี้ ตรงนี้ในหนังสือเราเป็นสีอะไรนะ สีเหลือง สีเหลืองคือภาคอะไรลูก ภาคเหนือ เราก็ใส่ไว้ก่อนกันเราลืมนะลูก เดี๋ยวครูใช้สีใหม่ก่อน ไม่ค่อยเห็น สมมุติว่าคุณครูใช้สีนี้ นักเรียนจะได้มองเห็น นักเรียนก็สามารถใช้ เห็นไหมเนี่ย สะท้อนแสบตาไหมลูก เหนือนะคะ ต่อมา ฝั่งตรงนี้ล่ะลูก สีเขียวในหนังสือใช่ไหม สีเขียวคือภาคอะไร ภาคอีสาน อีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้กว้างๆตรงนี้เลยคือภาคกลาง อยู่ด้านล่างตรงนี้คือภาค ใต้ เรียบร้อยนะคะและเขาบอกให้ทำอะไรลูก เขาบอกว่าให้ เขียนคำภาษาถิ่นนะทีนี้เรารู้แล้วว่าแต่ละพื้นที่ในแผนที่นี้คือภาคอะไรเราก็ต้องมาดูคำว่าอร่อยอร่อยเห็นไหมเขาชี้มาจากภาคอะไรลูกภาคเหนือเพราะฉะนั้นคำว่าอร่อยของภาคเหนือคือคำว่า ลำเขียนไป ลำ ต่อมาตลาดลูกตลาดนี่อยู่ยังอยู่ภาคอะไรอยู่ภาคเหนือนะคะตลาดคืออะไรรู้ไหมลูกตลาดของภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่ากาด กาด กาดนะคะแปลว่าตลาดของภาคเหนือนะลูกนะต่อมา ไม่เขามาจากแผนที่ภาคอะไรลูกภาคอีสานใช่ไหมไม่ภาคอีสานใช้ว่าอะไรนะ บอ อันนี้ในห้องตอบกันเสียงดังฟังชัดเลยบอ นะคะ ต่อมา ใครใครก็มาจากภาคอะไรอีกภาคอีสาน ใคร เขาใช้คำว่าอะไรลูกใครไผ ไผ ไผ นะคะ นี่เสร็จไหมลูก ต่อมา ดูภาคใต้กันลูก โกหกภาคใต้โกหกเขาใช้คำว่าอะไรเนาะ เขาใช้คำว่าขี้ฮก ขี้ฮก ขี้ฮก อร่อยล่ะอร่อย รอย รอย นี่ เสร็จแล้วลูกฝึกออกเสียงนะคะฝึกออกเสียงลูกลำ ลำ กาด กาด บ่อ บ่อ ไผ ไผ ขี้ฮก ขี้ฮก รอย รอย ได้ไหมลูก ถ้าได้แล้วนะคะเปิดไป อีกหนึ่งหน้าเลยนะเปิดมาเลยลูกเปิดมาเปิดมาเปิดมานะคะ เปิดมา อยู่ที่หน้า132ลูก แบบฝึกหัดที่9ทำไฮไลท์ไว้ให้ก่อนเขาบอกว่าเลือกคำภาษาถิ่นเติมในช่องว่างให้ถูกต้องเลือกคำภาษาถิ่นเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง มาฝึกอ่านทีละคำก่อนนะลูกนะคำที่หนึ่ง แซบ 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 แซบแปลว่าอร่อย ต่อมาเรา เรา คำที่สามรอย รอย สี่อู้ อู้ ห้า ชาน ชาน ฉานเนี่ยฉาน ฉานโทษทีลูกฉานฉอชิงนะโทษทีนะลูกนะฉาน ฉาน หกเฮา เฮา เจ็ด ข่อย ข่อย แปด กิน กิน ต่อมาเราก็จะเอาคำทางด้านซ้ายมือของเราเนาะมาใส่ทางกรอบด้านขวาเอาภาษาถิ่นเหนือคำไหนเป็นถิ่นเหนือลูก นี่คำที่สี่คำว่าอู้นะคะอู้เป็นภาษาเหนือนะลูกอู้ อู้กับคำว่า เฮาคำที่หก ต่อมาภาษาถิ่นกลางเอาไปดูด้านซ้ายสิลูกถิ่นกลางแซบใช่ไหม หรือว่าเรา คำว่าเราถิ่นกลาง คำไหนอีกลูกที่เป็นภาคกลางถิ่นกลางนี่ไงคำที่แปดคำว่า กิน ต่อมาภาษาถิ่นอีสาน อีสานลูกนี่ไงเห็นชัดๆเลยอยู่ตรงนี้คอย คำไหนอีกลูก คำที่หนึ่งใช่ไหมแซบ แซบแซบจังหู้ไม่ใช่ แซบ แซบอีหลีนะปนกันเฉยเลย แซบ แซบอีหลีแซบหลายหลายนะคะ จังหู้นั่นของภาคใต้เนาะต่อมาท้องถิ่นใต้ ฉาน ฉานใช่ไหมฉาน ฉานและก็คำว่าอะไรอีกลูก นี่รอยรอย นี่เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วลูกวันนี้มีการบ้านนะคะ2หน้าเด็กๆทางบ้านลองฝึกทำดูนะลูกนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ลูกสวัสดีค่ะ